Good Health ออกอากาศสดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์สอง สองศูนย์หนึ่ง หกห้าห้าศูนย์
เกาะกระแสกีฬาไทยกับกกทดำเนินรายการโดยทีมงาน เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า
เวียมาแล้ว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 มาพร้อมปลากระป๋องโรซ่า
ที่เด็ดที่สุดมะเขือเทศเนื้อปลาชิ้นโต โอ้โหโรซ่า
เปิดกระป๋องกี่ทีก็ว้าวว้าวว้าวไม่เคยผิดหวังกับความอร่อยรัวๆอร่อยกันมานานนานนานตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ลุงป้าน้าอาลูกเล็กเด็กแดงตัวแรงประจำหมู่บ้านแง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 นใครก็ชอบเปิดปลากระป๋องโรซ่าปลากระป๋องโรซ่า
ของโปรดประโยชน์เยอะ
อร่อยทั่วไทยใครๆก็ love
เอาละครับเมาส์ในบอลทางขวาเปิดยาวให้คีย์บอร์ดจับบอลลงขวาสุดมีการ์ดจอเติมซ้ายก็มีโน้ตบุ๊กมาแล้วเลือกส่งให้ฮาร์ดดิสก์ไหลมาหน้าประตูปรินเตอร์หลุดเข้ามาซัดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหมอนิเตอร์หูฟังลำโพงวิ่งเข้ามาเฮกันใหญ่
ถ้าจะคลั่งไคล้ฟุตบอลจนไม่มีเวลาช็อปสินค้าไอทีต้องนี่เลย เจ ไอ บี ออนไลน์ช็อปสินค้า ห้าร้อย บาทขึ้นไปส่งฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงช็อป สามพัน บาทขึ้นไปส่งเร็วภายใน สาม ชั่วโมงฟรีที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
สิบสองนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีค่ะคุณผู้ฟังพบกับรายการเกาะกระแสกีฬาไทยนะคะวันจันทร์ถึงวันศุกร์เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงโดยประมาณนะคะแต่ว่าวันจันทร์พุธศุกร์เนี่ยก็จะเป็นการเจอเจอกันในช่วงของหลังที่จากสบค ได้แถลงเรื่องของสถานการณ์โควิดค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับเต่าน้อยนะคะอัจฉราเชิดชูนะคะสิบเก้ามกราคมสองห้าหกห้าค่ะ เอส เอ็ม เอส ร่วมพูดคุยค่ะ สี่หกแปด เก้าแปดเก้าเก้า สี่หกแปด เก้าแปดเก้าเก้า นะคะแหมเมื่อสักครู่ที่เข้ารายการนี่ตาดิฉันไปดูรายการคุยตามข่าวของช่องเก้าอสมทอยู่วันนี้ก็สัมภาษณ์สดเรื่องของรอดอย่างไรนะคะเมื่อของแพงแต่ค่าแรงถูกคือเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะโดยท่านสมชายภคภาควิวัฒน์นะคะกำลังให้สัมภาษณ์อยู่นะท่านเป็นนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองนะคะผู้ฟังอ่ะไม่เป็นไรเรามาติดตามเรื่องของวงการกีฬาเราต่อนะคะ ไปดูเรื่องของซีเกมนะคะขออนุญาตเริ่มข่าวด้วยซีเกมกันแล้วกันเพราะว่าหลายครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมีคนก็ถามกันเยอะเหลือเกินนะคะซีเกมที่เวียดนามมันจะเกิดขึ้นไหม ตกลงเวียดนามมันจะเอาจังไหนกันแน่นะคะจัดหรือไม่จัดนะคะล่าสุดเนี่ยหัวหน้านักกีฬาไทยเนี่ยยืนยันว่าเวียดนาม ไม่เลื่อนการจัดการแข่งขันซีเกมแม้ว่าจะเจอกับสถานการณ์โควิดค่ะคุณผู้ฟังค่ะ บิ๊กต้อมค่ะคุณธนาชัยประสิทธิ์ หัวหน้าคณะนักกีฬาไทยก็บอกว่าแหมได้ประชุมนะทางระบบออนไลน์จริงๆนะคุณต้อมต้องเดินทางไปเวียดนามนะก่อนหน้านี้ต้องต้องต้องเดินทางไปเวียดนามแต่ว่าด้วยโคโควิดมาโอมิครอนมาเนี่ยเขาก็เลยเปลี่ยนการประชุมระบบออนไลน์ร่วมกับชาติต่างๆซึ่งเวียดนามเนี่ยก็ไม่มีทีท่า ในการเลื่อนการแข่งขันซีเกมครั้งนี้นะคะคุณฟังจะเกิดขึ้นพฤษภานี้นะ สิบสองถึงยี่สิบสาม พฤษภานี้ แต่ว่าโควิดเนี่ย ไม่กระทบไม่กระทบเรื่องของการจัดการแข่งขันเขาว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็มีการวางแผนว่าตอนนี้เวียดนามลุล่วงไปมากไม่ว่าจะเป็นการกำหนดสนามแข่งขัน โรงแรมที่พักของนักกีฬาแล้วก็เจ้าหน้าที่ระบบการตรวจโควิด สิบเก้า ซึ่งคาดว่าจะต้องไปตรวจจากประเทศต้นทางแล้วก็ระหว่างการแข่งขันก็จะมีการตรวจ สองถึงสาม ครั้งต่อวัน สาม สองถึงสาม วันต่อครั้งแต่ว่านอกจากนี้เวียดนามค่ะคุณผู้ฟังคะก็ยังส่งระเบียบการแข่งขันให้กับสมาคมกีฬาต่างๆแล้วเสร็จอีกแล้วด้วยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตาม อย่างไรก็ตามต้องรอดูท่าทีอีกครั้งในการประชุมในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ถ้าหากว่าโอมิครอนเนี่ยไม่ระบาดหนักไปกว่านี้เนี่ยเวียดนามก็มีโอกาสที่จะ จัดการแข่งขันได้ในช่วงพฤษภาคมนี้นะคะแต่ว่า กีฬา อาเซียนพาราเกมซึ่งครั้งที่ผ่านมาที่ฟิลิปปินส์เนี่ยไม่มีแข่งขันทีนี้ปีนี้เขาบอกว่าเวียดนามเนี่ยจะไม่มีนะคะจะไม่จัดทีนี้ ก็เหมือนว่าอินโดนีเซียนะอินโดนีเซียจะรับเป็นเจ้าภาพแต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีปัญหาภายในประเทศเขาบอกว่าให้ไปเคลียร์ปัญหาภายในประเทศซะก่อน ก่อนที่จะรับเป็นเจ้าภาพก็ต้องมารอลุ้นกันว่านักกีฬาพาราลิมปิกของเราจะจะได้แข่งขันหรือไม่อย่างไรนะคะส่วน ทางด้านวาด้านะคะล่าสุดผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีก็ให้สัมภาษณ์บอกว่า เชื่อว่าไทยเนี่ยจะถูกปลดล็อกจากวาด้า ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะซึ่งผู้ว่าการดร.ก้องศักดิ์เองก็บอกว่าความคืบหน้าขององค์กรต่อต้านสารกระตุ้นโรคหรือวาด้าเนี่ย ยกเลิกโทษโทษแบนประเทศไทยที่ หลังจากที่ประเทศไทยได้แก้กฎหมายเกี่ยวกับการต่อต้านสารกระตุ้นแล้วก็มีราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติควบคุมการใช้สารต้องห้ามทางการกีฬา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะฮะถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยออกมาแล้วล่าสุดนะฮะล่าสุดดร.ก้องศักดิ์เองก็ให้สัมภาษณ์นะบอกว่า มีอีเมลจากวาด้ามาแล้วนะมีอีเมลจากวาด้ามาแล้วนะคะแสดงความยินดีว่าทางไทยเนี่ยได้แก้ไขนะ เพื่อปฏิบัติตามกฎบัตรของวาด้าแล้วขั้นตอนต่อไปบอร์ดบริหารวาด้า ก็ จะนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมเพื่อให้ประเทศไทยนั้นถูกปลด จากกลุ่มประเทศที่ไม่ปฏิบัติตามกฎของวาด้าโดยไทยจะได้สิทธิ์การเสนอตัวเป็นเจ้าภาพนะคะจัดการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติอีกครั้ง แล้วก็ตามขั้นตอนเนี่ยไทยจะถูกยกเลิกโทษห้ามใช้ธงชาติไทย ในการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติซึ่งไทยและก็อินโดนีเซียเนี่ย จะถูกพิจารณาในเวลาเดียวกันแล้วก็หวังว่าจะได้รับข่าวดีในเดือนกันยายนกุมภาพันธ์นี้นะคะ แต่อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะฝากการกีฬาแห่งประเทศไทยอยากจะฝากผู้ที่เกี่ยวข้องเมื่อวันก่อนที่ฉันเจอท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านพิพัฒน์ รัชกิจประการก็ฝากท่าน หนึ่งเรื่องนั่นคือ ไอ พี ซี นักกีฬาองค์การที่เกี่ยวข้องกับทางด้านนักกีฬาพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยนั่นแหละคุณผู้ฟัง เออจริงๆแล้วปัญหาเรื่องนี้นะคะพาราลิมปิกเนี่ยมันจะมีปัญหา กฎออกมาอยู่ค่อนข้างที่จะ เอ่อเห็นได้ชัดเหมือนกันถ้าใครอยากรู้เรื่องนี้นะคะไปหาหนังสือพิมพ์ Daily News ฉบับวันที่สิบห้านะสิบห้าเสาร์ที่สิบห้าคอลัมน์กีฬานะ กลัวเหลือเกินหวั่นเหลือเกินว่าจะเป็นกฎเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่กฎเขาเรียกว่า ซ้ำรอยเดิมวาด้าวงการกีฬาพาราลิมปิกไทยอะไรประมาณนี้นะคะมันมีรายละเอียดมากมายนี่ก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องของการปรับโครงสร้างนะคะปรับโครงสร้างกีฬาพาราลิมปิกนะคะหวั่นซ้ำรอยวาด้าจี้กลจี้คนพิการแก้กฎนะคะให้ทันภายในเมษายนนี้นะให้ทัน deadline ของ ไอ พี ซี นะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็น่าสนใจนะคะคือในมุมมองของเราเนี่ยก็คงใช้ บทเรียนจากวาด้านะมาแก้ไขมามาเป็นบทเรียนให้เรารู้ นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือกันไว้ดีกว่าแก้นะแย่แล้วมันจะแก้ไม่ทันกันไว้ถ้ามันไม่เกิดเหตุการณ์มันก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเหมือนเนี่ยเหมือนวาด้าเนี่ยโอ้โหคุณผู้ฟัง ดิฉันจะบอกว่าเราได้เหรียญทองเหรียญอะไรจากพาราลิมปิกกันค่อนข้างเยอะ มีกีฬาอยู่สี่ชนิดเท่านั้นนะฮะที่กำลังมีปัญหาอยู่นะตอนนี้ฝากผู้เกี่ยวข้อง ไปแก้ไขด้วยกันแล้วกันนะคะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะหลายคนอาจจะมองข้ามเรื่องนี้แต่ต่อมองว่ามันสำคัญนะคะคุณผู้ฟัง เราไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะคะนั่นก็คือเรื่องของเอ่อทางด้านเอ่อเกี่ยวกับ บริษัทไทยลีกจำกัดนะคะเขาประกาศเลื่อนการแข่งขันช้าง เอฟ เอ Cup สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ระหว่างเมืองทองพบกับอุทัยนะวันนี้นะ เขาเลื่อนออกไปนะคะเรื่องของโควิดที่มาเกี่ยวข้องนั่นแหละ สถานการณ์โควิดที่มาเกี่ยวข้องอ่ะมันก็ทำให้ทางสโมสรเมืองทอง ก็ได้แจ้งถึงไทยลีกนะคะว่านักกีฬารวมถึงทีมงานในสังกัดของสโมสรนะ สิบห้ารายนะคุณผู้ฟังถูกตรวจพบ เชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็ยังมีผู้ที่ได้รับความเสี่ยงสูงที่จะติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หลายคน ฟุตบอลและทีมงานสโมสรของอยู่เมืองทองเนี่ย ต้องรับการกักตัวเพื่อเฝ้าสังเกตอาการก็ขอเลื่อนการแข่งขันฟุตบอลรายการดังกล่าวออกไปในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายออกไปคู่ระหว่างเมืองทองกับอุทัยธานี คือที่จะแข่งในวันนี้ขอเลื่อนออกไปนะขอเลื่อนออกไปทีนี้นี่ทางฝ่ายจัดการแข่งขันไทยลีกเขาก็บอกโอเคเห็นด้วยแหละนะคะเห็นด้วยแหละเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ป้องกันการแพร่ระบาดนะแล้วก็ฝ่ายจัดการแข่งขันก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีโปรแกรม เรื่องราว ให้ทราบกันว่าเราจะแข่งขันวันไหนอะไรยังไงต่อไปต่อนะคะไปดูทางด้านของโอลิมปิกฤดูหนาวนิดนึงต้นเดือนหน้ากุมภาพันธ์นะ คุณหญิงปัทมาลีสตระกูลนะคะกรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากล ไอ โอ ซี ท่านบอกว่า มหกรรมกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวที่ปักกิ่งเนี่ยคุณฟัง สี่ถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์เนี่ย เวลานี้เจ้าภาพนะ พร้อมแล้วนะพร้อมเต็มที่ นะพร้อมเต็มที่นะคะสำหรับการต้อนรับนักกีฬาจากทั่วโลกตั้งแต่ที่สนามบินเลยนะ ด้วยความปลอดภัยเลยนะคะ จ้างเหลียงค่ะจ้างเหลียงเป็นผู้อำนวยการดูแลด้านการบินเข้าออกสนามบินแล้วก็คณะกรรมการจัด โอลิมปิกฤดูหนาวปักกิ่ง สองพันยี่สิบสอง เขาก็ได้เตรียมการด้านต่างๆที่สนามบิน ไว้เรียบร้อยละมีทั้งการจัดการละเอียดเกี่ยวกับเที่ยวบินที่จะเดินทางมาถึงมาจากไหนประเทศต้นทางมาจากไหนคนที่ขึ้นเครื่องบินได้รับวัคซีนครบหรือยังมีพาสปอร์ตวัคซีนหรือเปล่าฉีดวัคซีนครบหรือเปล่า ตรวจ เอ ที เค เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงไหมหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ มีการประกาศข้อปฏิบัติด้านสุขภาพมีการทดสอบการหาเชื้อโควิดแล้วก็พิธีการทางศุลกากร ของบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับโอลิมปิกฤดูหนาวนะคะรวมไปถึงเรื่องของระบบการขนส่งค่ะคุณผู้ฟังหลังจากที่ออกจากสนามบินแล้วเนี่ยไปจนถึงที่พักหมู่บ้านนักกีฬาแล้วก็โรงแรมที่พักสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ คือต้องบอกว่าอยู่ในระบบปิดนะคะป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวด โอลิมปิกฤดูหนาวครั้งนี้คุณผู้ฟังจะมีนักกีฬา ทีมชาติไทยของเรานะสี่คนด้วยกัน สี่คนนี้ก็จะมีการแข่งขัน เอ่อสกีนะคะมักจันเหลืองคุณผู้ฟังจำได้ไหมประเภท cross country ชายนะคะคาเรนจันเหลืองแล้วก็ คนนี้จะเป็นประเภท cross country หญิงนะคะมีนิโคล่าซานอนนะคะประเภทอัลไพน์ชายแล้วก็ มิดาฟ้าใจมั่นประเภทอัลไพน์หญิงนะคะจริงๆแล้ว ก็ให้กำลังใจนักกีฬาของไทยทั้งสี่คนด้วยนะคะมาปักกิ่งจีนเนี่ยอะไรก็ทำได้เสมอนะจีนทำได้เสมอนะคะใหญ่แค่ไหนจีนก็ จัดได้นะคะคุณผู้ฟัง ไปดูอีกหนึ่งรายการที่น่าสนใจนะคะนั่นก็คือเรื่องของฟุตบอล หญิงทีมชาติไทยนะซ้อมละซ้อมครั้งแรกหลังที่บินถึงอินเดียไปเรียบร้อยละนะคะวันศุกร์นี้เราจะเจอเจอกับฟิลิปปินส์นะคุณผู้ฟัง ยี่สิบเอ็ดวันศุกร์ใช่ไหมใช่สินะคะล่าสุดเขามีการ ประชุมกันนะคะ ประชุม อของเรานี่มีผู้ที่ตัวแทนเข้าร่วมประชุมคือมีรัมภาวรารีวรกุลนะคะวราวีวรกุลหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลหญิงพร้อมด้วยจิรประภาทัพสุรินะคะเจ้าหน้าที่ฝ่ายฟุตบอลหญิงแล้วก็ นันทพรค้าผลนะคะเอ่อที่ประชุมนะคะคุณผู้ฟังก็มีมีเรื่องราวของการใส่เสื้อผ้าใส่ชุดแข่งของไทยเรานะทีมชาติไทยจะ สวมชุดสีกรมนะคะสีกรมท่าผู้รักษาประตูในชุดสีเขียวในขณะที่ฟิลิปปินส์เองนะคะก็จะใส่เสื้อสีชมพูชมพูนะคะแต่ว่าเป็นชมพูอ่อนนะผู้รักษาประตูของเขาก็จะใส่ชุดสีดำนะคะบอกนิดนึงกันละกันนะคะคุณผู้ฟังเราจะเจอกับฟิลิปปินส์นะคะโปรแกรมนัดแรกพบกับฟิลิปปินส์ สิบเก้านาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยนะ สิบเก้านาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยแล้วก็การซ้อมเมื่อช่วงอากาศนะคะคุณผู้ฟังอยู่ที่ประมาณสามสิบสององศานะอืมก็ร้อนดีเหมือนกันนะจ๊ะนะคะอ่ะเป็นกำลังใจให้กับทางด้านของเอ่อนักกีฬาฟุตบอลของเราด้วยก็แล้วกันนะคะ ไปดูควันหลงเจ็ตสกีกันสักนิดหนึ่งนะคะเมื่อวันก่อนมีโอกาสไปร่วมกันเขาเรียกว่าอะไรทำข่าวที่เจ็ตสกีชิงแชมป์โลกที่พัทยามาโอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดมากคุณผู้ฟังคือคือต้องเป็นการลงสนามในเรื่องของเจ็ตสกีครั้งแรกของเต่าเองด้วยนะคะเต่าเห็นนักกีฬาแข่งขันระดับโลกนะมาแข่งขันที่บ้านเราเจ็ตสกีที่หาดจอมเทียนคุณผู้ฟังเขาไปดูความสำเร็จกันสักนิดหนึ่งประสบความสำเร็จแล้วก็ต่อยอดไปสู่ระดับโลกนะคะ พลตำรวจเอกนะคะเดชณรงค์สุทธิชาญบัญชาค่ะท่านเป็นประธานผู้อำนวยการจัดการแข่งขันเจ็ตสกีโลกรายการ ดับเบิลยู จี พี วัน Jet Ski World Cup สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ที่ไทยเป็นเจ้าภาพอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ ก็ได้รับเสียงชมมากมายที่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีมาตรฐานควบคุมในเรื่องของการป้องกันสาธารณสุขเรื่องของโควิดนั่นแหละนะคะก็ทำให้นักกีฬาทั่วโลกเชื่อถือว่าประเทศไทยเข้มนะในการบริหารจัดการกีฬาต้นแบบแบบ New Normal แล้วก็สร้างซอฟต์พาวเวอร์จนประสบความสำเร็จหลายด้านขยายกีฬาชนิดนี้สู่ตลาดโลกกว่า เก้าสิบ ประเทศทั่วโลก พร้อมกับความสวยงามของประเทศไทยที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะก็จะได้รับโอกาสนำเสนอนะคะฐานการรับชมกว่า ห้าร้อย ล้านคนโดยเฉพาะแฟนๆกีฬาในยุโรปคุณฟังต่อยอดการประชาสัมพันธ์ความสวยงามของเมืองไทย ส่วนในเรื่องของอุตสาหกรรมกีฬาโอ้โหฉันมีโอกาสไปคุยกับ ผู้จัดการทัวร์นาเมนต์คุณฟังพี่เด็กพี่เด็ก ก็บอกว่าโอ้โหไทยเนี่ยอุตสาหกรรมกีฬาต้องผลิตเรือแข่งไทยทั้งลำนะ นะเรือแข่งไทยเรือเรือแข่งไทยทั้งลำ สู่ระดับโลกคุณผู้ฟังสู่ระดับโลกหมายความว่าไงนะคะเป็นผลงานของนักกีฬาทีมชาติไทยสุภักดิ์เศรษฐุระ คือแหมกับเรือชื่อว่าแบรนด์ฟรีดอมรุ่นสปอร์ต จี ที วัน อาร์ ก็ยังได้เริ่มเจรจากับทางโรงงานญี่ปุ่นนะคะเพื่อเริ่มต้น นะเริ่มต้นความร่วมมือสร้างให้ประเทศไทยจัดงานโชว์สัมมนาเจ็ตสกีโลกนะคะซึ่งจะดำเนินการตามแผน World Hub ในการแข่งขัน World Cup ในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง นี่คือความภาคภูมิใจอีกด้านหนึ่งเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์กีฬาที่กำลังได้รับความสำคัญแล้วก็เป็นที่ต้องการในวงการกีฬาเจ็ตสกีโลกด้วยนะคะคุณผู้ฟังหลายประเทศนะญี่ปุ่นเกาหลีมาเลเซียอินโดนีเซียฝรั่งเศส พร้อมทั้งทางญี่ปุ่นเองก็ได้เจรจาทาบทามขอสิทธิ์การเป็นเจ้าภาพสนามแข่งขัน World Series สองพันยี่สิบสี่นะคะคุณฟัง นี่ก็ถือว่าเป็นผลงานกีฬา กับการท่องเที่ยว กีฬานำเม็ดเงินมาสู่ประเทศไทยนะคะคุณผู้ฟัง ถ้าใครได้มีโอกาสได้ชมการถ่ายทอดสดทางช่อง เก้า เอ็ม เอช ดี หมายเลข สามสิบ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โอ้โห คุณผู้ฟังนะในสนามนี่มันมันจริงๆเลยนะคะแหมเสียดายจริงๆเวลาหมดแล้วค่ะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ วันนี้ต่อน้อยและทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เกาะกระแสกีฬาไทยกับกกทดำเนินรายการโดยทีมงาน FM เก้าสิบเก้า คุณกำลังฟัง FM เก้าสิบเก้า Active Radio คลื่นเมืองไทยแข็งแรง ออกอากาศสดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผลิตรายการโดยบริษัทอสมทจำกัดมหาชน
ติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า ห้า ศูนย์
คุณกำลังฟัง FM เก้าสิบเก้า Active Radio คลื่นเมืองไทยแข็งแรง ออกอากาศ